โอ้ยสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กา
ตอนนี้
ต่อคลิปสองพี่น้อง
โดยพี่น้องต่อคลิปสองเนาะตอนนี้กำลังสิเมื่อพี่น้อง
<laughs> โดย
กำลังสิพาเฮ็ดช่วยๆงามๆเฮาเมื่อพี่น้อง
นี่เนาะพี่น้อง
ไปกำลัง
ไปเมื่อกัน
รีวิวทางเมื่อให้เบิ่งพี่น้อง
ก็ออกมาแล้วพี่น้องขี่รถมามื้อนี้
ลมแค่ล่ะ
หนาวแทบมื้อนี้
ลมๆหนาวๆพี่น้องอันนี้เป็นทางออกทางทางใหญ่เนาะอ้ายลั่ง
<laughs> โดย
เดี๋ยวอัดประตูหัวก่อนพี่น้อง โอ้ย อยากคนเอางัวมาเขาเนาะพี่น้อง
ของงัวอ้ายลั่งก็ยังบ่ทันได้ออกมาปีนี้พี่น้อง
ต้องเอาลงก่อน เรียบร้อย ไป ไว้รถอ้ายลั่ง โดยพี่น้องตอนนี้ กำลังสิออกเนาะอันสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งละเอียดดอกพี่น้องสิเอาแต่ พออัน หูว่าทางเมื่อเนาะพี่น้องเพราะว่ายังบ่มีไม้กันสั่นพี่น้อง <laughs> ไม้กันสั่นยังมาบ่ฮอด ทางออกมีแต่ต้นหมากบกพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าวเมื่อเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเพิ่น เขาเจ้าเสียเนาะบ้านที่สว่างนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเออเกือบสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเนาะอ้ายลั่ง
หน่อย
อ๋อ คันไล่หูไล่ตากะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วเนาะ เออก็เจ้าสิเอาอัน ผีมาลงป่าพี่น้องก็เลยพาเอาเมื่อเดี๋ยวบ่ายๆก็เจ้าก็ สิได้แห่มาแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าอันน้องอ้ายลั่งนะอยู่ข้างพี่ปราสาทพี่น้อง อันนี้เป็นพี่ปราสาทเนาะ โอ้ทาง อันนั้น โดดเด่นแห้งพี่น้องทางเปื้อน อันนี้เป็นทางเขาเนาะพี่น้องอันเป็นทางวัดที่สว่าง ทางเขาอันนั้นอ้ายลั่ง พี่น้องเพิ่นมาเห็นบ่อนไหวผีเลยเนาะบ่อนต้นบกนะ ไหวคอนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิได้ออกมาทางนี้ เฮาก็เลยพาเมื่อก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นทาง เพิ่นมาจากบ้านที่สว่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ออกมาจากน้องอ้ายลั่ง อันนี้ น้องอ้ายลั่งเด้อพี่น้อง กำลังขี่รถขึ้นโนนสูงบ่อน เฮือนไอ้บอยแหละพี่น้อง เฮือนไอ้บอยเพิ่นอยู่ในโนนสูงอะเนาะ บ่าวฝั่งลาว โดยพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดโนนสูงแล้วเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านนาโมงพี่น้อง แม่นบ่อ้ายลั่งบ้านนาโมง
โดย ปฐมนาโมง
ทางแถวนี้ดีพี่น้องแต่ต่อหน้าน่ะว้าว ทางโค้งแถวเฮือนไอ้บอยเนาะพี่น้อง โอ้ชันชัน มาฮอดนี่ก็สิฮอดแยกทางเข้าบ้าน โอ้โฮ
บ้านน้องซีโน
ขอโทษหลายๆพี่น้อง ทางอันนี้สิเป็นบ้านน้องแตะเนาะพี่น้อง แวะมาทางนี้สิเป็นทางบ้านเมือบ้านอ้ายลั่ง ทางก็ราบรื่นพี่น้อง ลื่นลื่น <laughs> ราบรื่นหลายเนาะ อันนี้เป็นเรือนสาวสุยพี่น้อง ทางเข้าเรือนสาวสุย แต่มื้อนี้บ่ได้แวะเพิ่นเนาะพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง โอ้โฮ
มาตรงนี้ก็ราบรื่น
ทางหนทางก็ราบรื่นหลาย โดยพี่น้องตอนนี้นะสาวลงพี่น้องให้อ้ายลั่งไปก่อนเนาะ เพราะว่าหน หนทางบ่ไหวแรงพี่น้อง ข้างทางก็มีแต่ป่าข้าวเนาะพี่น้อง ใกล้ เออ เริ่มสิสุกแล้วล่ะ ข้าวเขาเจ้าก็งามอีหลี ข้าวบ้านน้องแต้พี่น้อง โอ้ หนทางเมือกะแจ๋วเลยพี่น้อง นั่นทางลงมาเนาะ อ้ายลั่งขี่รถไปก่อนวีวีล่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้าสาวย่างตามหลังเพราะว่าบ่กล้าขี่นำเพิ่นเนาะ ทางเปื้อนแรง เดี๋ยวลงไปพ้อกันอยู่ครัวเด้อพี่น้อง วิดโค้งนี่ลงไปกะสิเป็นครัวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ครัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ย่างลงมาได้ เลยโค้งแล้วพี่น้อง บ่ทันได้เห็นอ้ายลั่งสงสัยอ้ายลั่งไปอันนั้น ป๊าดข้าวเกือบ น้ำเกือบท่วมข้าวพี่น้อง แต่ว่าไปมื้อเช้านี่นะท่วมเนาะพี่น้อง มาบัดนี้น้ำไหลกายแล้วบ่ท่วมปานใด น้ำท่วมข้าวสุกเพิ่นมื้อเช้า พู้อ้ายลั่งพี่น้อง อยู่อัน บ่อน ใกล้ครัวพู้นเนาะ น้ำไหลแห้งเติบน้อยหลังไหลไวเติบเนาะ ตอนไปนะยังถ่วมหลายอยู่ มาบัดนี้อันนั้นแหละ ตอนไปนะน้ำเต็มครัวพี่น้อง มาบัดนี้อันไหลลอดพื้นครัวแล้วเนาะ เห็นแต่ก้านน้ำพี่น้อง ตอนไปน่ะน้ำยังเต็มอยู่เนาะพี่น้อง ไหลไวไหลเติบ อันนี้ก็ครัวระหว่างน้องแต่กับ น้องสโนพี่น้องมีแต่น้องกับน้อง น้องเจอน้อง
สมพรและนำจัง
น้ำเต็มห้วยน้อยหลัง
โดย
ไป
โอ้ย
เป็นอย่างไรหลังบ่ว่าที่น้ำมันเบิด
อ๋อ
ไปต่อพี่น้อง โอ้โห ขอโทษหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางมันราบรื่นแฮง อันนี้ก็ออกมาแต่ครัวแล้วพี่น้อง คันทางบ่เปื้อนปานใดมันก็ สิบ่สั่นแรงปานใดเนาะพี่น้องคันทางเปื้อนก็หนาวมาทันทีเนาะสั่นไปเลย ทางดีดีพี่น้องป๊าดข้าวสุกเต็มทุ่ง โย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 อ้ายลั่ง ข้าวสุกเต็มทุ่งพี่น้องฝนมาตกบ่เซาเนาะ
ตอนนั้น
เสียงรถก็เบรกอยากเบิดแหน่พี่น้อง
พอแต่นะ
ฮ้องไปอีกอีก ไว้อ้ายลั่งคือฮ้องบ่เซาบัดนี้รถเรานะ
ใช่
ก็ไปก็สิโง่ลงลงทางพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่าอัน มื้อนั้นก็เป็นทางเดียวกันเนาะอ้ายลั่งที่เจ้ามาเอาอัน เป็นทางเดียวกันพี่น้องที่อ้ายลั่งแล้วมาเอาปลามื้อน่ะ ตอนนี้ก็สิฮอดแจวัดแล้วพี่น้องเพราะว่าบ้านน้องสโนบ้านอ้ายลั่งนี่ วัดอยู่หัวบ้านเนาะพี่น้อง นั่นเป็นหอกอง หอกองสร้างบ่ทันแล้วพี่น้อง วัดก็บ่ใหญ่เนาะบ้านก็น้อยวัดก็น้อย อันนี้เป็นทางแยกไปบ้านศรีวิไลหรือว่าขึ้นปากช่องเลยพี่น้องทางนี้ ส่วนทางนี้ก็เป็นทางลงบ้านอ้ายลั่งเนาะ ทาง มาบ้านก็เปื้อนเติบพี่น้องทางกลางบ้าน หลังคาก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องบ้านหนองสโนประมาณสี่สิบกว่าเนาะอ้ายลั่ง
โดย บ้านน้อยๆ
ใกล้สิฮอดเรือนอ้ายลั่งแล้วล่ะพี่น้อง
ตอนนี้ก็มาฮอด หลังบ้านแล้วพี่น้อง
ห้องการ ห้องการบ้านเหมือนเดิม
การ
สีงามงามพี่น้อง โอ้สั่นสั่น
ไปทางที่
สิฮอดเรือนอ้ายลั่งแล้วพี่น้อง แนมไปเห็นน่ะก็เป็นเรือนอ้ายลั่งเนาะพี่น้องอันนี้ทาง เข้าเรือนเพิ่นที่อัดประตูไว้
เพราะว่าเอางัวขึ้นมาทางเฮือนพี่น้อง
ประตูก็งามงาม เราสิไปไขหัวให้อ้ายลั่งก่อนพี่น้อง แถวเรือนอ้ายลั่งก็สิมีเรือนบ่หลายเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะอันเรือนเพิ่นอยู่กลางๆ อันนั้นก็เป็นเรือนแม่เฒ่า ก็เรือนหลังนี้
เต็มตา เฮ็ดไข่
แม่มาดพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งเฮ็ดเนาะ
หลาย
เออ
<laughs> เฮ็ดที่หามาพี่น้อง
โอ้ย คือจะไปเด้
บ่ไปก็ได้ซุมข่อยเอาหมดแล้วโอ้ไอ้หลังเราเข้าไปหอดก่อนนะ
โอ้ยแต่น่ะมันก็มือนั่น
โดยพี่น้องตอนนี้ กำลังสิย่างเข้าเฮือนเนาะ มันก็เฮือนไอ้หลังพี่น้องตารางก็เปียกเปียกบัดนี้ เขียดฝนตกมานี่ บริเวณข้างเฮือนอ้ายหลัง เฮือนใหม่พี่น้อง มาพี่มึงมากับกู
โดยพ่อแม่พี่ พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเทือนเรียบร้อยแล้วเนาะ
หัวจน ยังจนยองพี่น้อง
คลิปเฮามาฮอดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยพ่อแม่พี่น้อง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ้ายลั่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง